ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับรายการ ThunderRockerz อีกเช่นเคย ก็มาอยู่กับเกม Payday สองนะครับ part สามแล้ว ก็อยู่กับคุณเนทนะครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีเลย
ครับ ครับ
เออ
ครับ
ครับผมก็สวัสดีชาว channel ของผมเลยนะครับวันนี้ก็อยู่ในรายการ The Ghost Game Casting นะฮะอยู่ในเกม Payday ทู
เย้
นะฮะเยี่ยมครับตอนนี้ก็อยู่ในโอ้ Match OVERKILL นะฮะ โอ้โหฝีมือก็เลเวลศูนย์เสือกมาเล่น OVERKILL เย็ดเค
สุดยอด
โคตรเก่งเลยกู
<laughs>
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ย เอาเลยครับ เดินโดดเอา
เอา
โอ้ มีเกาะด้วย
คือว่าตอนนี้กูพร้อมตายฮะเดินไปพร้อมพร้อมล้มอ่ะ เดินไปพร้อมล้มอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เยี่ยม กด ready
ไม่เป็นไร ชีวิตนี้กูเกิดมาเพื่อสด
กด skip
เยี่ยมเยี่ยมเลย อ่า มา
โอเค นะฮะ
ดูกล้องเสีย
นะฮะมีกล้องไหมฮะ
มีด้วยอ่ะ มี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 ที่เก็บเสียงปู
มีเหรอ ฮัลโหลกล้อง ฮัลโหล
เฮ้ยนี่กูเป็นคนไหมเนี่ยทำไมไม่มีเงากูในกระจก จะหลอกหน่อยเย็ดเค้ก
เป็นแอคคูราครัช
คัชบายล่ะโดโดคัดอีกแกคัดอีกแกกูเกลียดคำนี้สุดในสามโลกเลย
ครัช ครัช จริงเหรอ ครัช
เกลียดมากเลยคัช
เย็บครัช เอ้ย
ผมไม่เคยพูดเลยนะคัช
ครัช โอ้สวัสดี
โทรศัพท์ใครดังเนี่ยพระเจ้า ไม่รู้ไม่สนแล้วกูรอก่อน นี่
เฮ้ย คนนี้ ไม่สุภาพเลยเนี่ย
คนไหน คนไหนคนไหน
คนเอาขึ้นมาบนโต๊ะเนี่ย
จัดเลยเวล่ะจัดเวล่ะยิงแม่งเลยอาหารนั้นนะยิงแม่งเลย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็น
ยิงแม่งเลย
ใจเย็นตอนนี้
กูอะไรนี่กูเกิดมาดำไงกูเกิดมาสด นี่
เนี่ยช่วงนี้เป็นหวัด
กูเจมบอนเว้ย
อย่าลืมดูแลตัวเอง
ขึ้นไม่ได้เจมบอนนี่เจมบอนเจมบอนนี่ ทำอะไรอ่ะ
เยี่ยม เยี่ยม
เฮ้ยไม่มีใครอยู่บนดาดฟ้าเยี่ยม
เอ้ยผม ผมมีเก็บเสียง
มีเหรอไม่มีอ่ะเกิดมาสดอ่ะเขาจะ
โอ้ย โอ้ย
กี้ bandage ข้างบนนี้ไหมเนี่ย bandage bandage เยี่ยม
โอ้
เฮ้ยต้องผมเก็บ bandage ไม่ได้เอาเก็บได้แล้ว แล้วเก็บได้แล้วไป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 
ย่องไป
จัดครับเชียร์เลยครับแหม่ใครขวางหน้ายิงไม่ให้หมดครับตัวประกงตัวประกัน เงินคุณลดครับเงินผลไม่ลดครับ
เดี๋ยว
ยิงดิ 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 ยิงดิวะยิงไม่ยิงกูยิงเองกูยิงกูยิงเองกูยิงเอ้ยอะไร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 มึงอะไรมึงนางลงให้หมดอ้าวยิงเขาอีก
ไม่ได้
เอาเสียตังค์ดิเสียตังค์ดิเสียตังค์ดิ
ตังดิ ตังดิ
เสียตังค์ดิ
อะไรครับอะไรครับ ลงไปเลย
ทุบกระจกซ้ายให้หน่อยดิไม่ต้องละ
Get down.
กรุณานั่งลงด้วยครับ
ไอ้สัส
ต้องมาปล้นต้องพูดอย่างไพเราะครับกรุณานั่งลงเลยครับ
ล้างเราเลย
หลังจากนั้นก็ยิงแม่งเลย อี
เฮ้ยสาวนิดหน่อย ตั้งลงดีครับ ยืนทับพระแสงไว้ครับ
พระแสงพระแสง
ไว้
เยี่ยมตังบนโต๊ะกูสาเล่น OVERKILL แม่งมีอยู่พันปอนด์
สวัสดีครับตำรวจอ่ะเอ้ย เขาคิวนี่หว่าไม่ใช่
วันนี้เป็นไงล่ะวิ่งแบบสดอ้าวไม่มีตังเลย โอ้มีเว้ย
อยู่ขโมยหมดแล้วครับเซ็ตด้วย
มีตั้ง อ๋อเหรอ แน่นไหนอะแน่นอะ
นั่นใครเอ้ย
แน่นไข่กูนึกว่าแน่นโลโดแน่นไข่ตกใจหมดเลย
เออ มันเล่น
ไข่ล้มอ่ะ
ยอด เอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ไม่มีกรอกกูสดขนาดนี้เลยเหรอ มีใครบ้างวะน่ะ
หน้า เห็นตายเฮ้ย
บอทนะบอทนะบอทนะช่วยยัง
มาแล้วมาแล้ว
ช่วยแล้วทำไมมันมันลดเรื่อยๆวะ
ช่วยเป็นไหมเนี่ย เอาเอา
คุยเอง มาทิ้งเลยอ่ะมาทิ้งอ่ะ
มันจะได้อยู่แล้ว
มันทิ้งอ่ะ
เออ ใช่เหรอ
แม่งโคตรเกรียนเลย
มาปุ๊บหมดเลย จะได้อยู่แล้ว มันจะ
โอ้ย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 ชิวชิวชิวกดไงวะ
ชิล ชิล
ชิวชิ
ชิล
ว อย่าไปชิวกับมันมาสองตัว
ชิล ชิล ชิลชิล
เฮ้ยไป skill เล็ก skill เล็กโอ้ shit โอ้ย
นายสกิลเลยเอ้ย
มึงมาสองสามตัวพร้อมกันเลยโอ้โหกูตกใจยิงตัวประกันตายอีกแล้ว มึงมึงมึงทำกูแค้นมึงนั่งมึงนั่ง
คน
มึงแอคกันไว้แอคแอค
โอ้ย
แอคกันดีมึงแอคกันดีโดนตัวประกันอีกแล้วไม่ต้องได้ตังค์แล้วมั้งวันเนี้ย ไอ้บ้าเอ้ย
เอาไปถูก
เออคนละถุงพอเนี่ย
เฮ้ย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  ตาม เฮ้ยแนทโล
หูแตกหูแตกนั่นโล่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 แตกยังนั่นโล่
โล โอ้ย
นั่นโล่ตายยังวะนั่นโล่โอ้
โล โอ้โหโอ้โห
โอ้ยตองทำไมคุณล้มบ่อยอย่างนะ แล้วไปล้มอะไรตรงนั้นนั่นน่ะ
พ่อ เฮ้ย
กันดิกันดิกันดิ
การแรมวิ่งอยู่
ไปเครื่องเครื่องเครื่อง
เครื่องจัดการเด็กจัดการเด็กจัดการเด็ก
ไม่มีใครจะสโลทำไม ไม่มีใคร
โอ้โห
เลือกเครื่องโอ้
เข้ามาแล้ว
ยิงหน่อยครับยิงครับยิงหน่อยครับ
จัด นอนเลย
เลือดวางตอนวิ่งออกไปนะครับ แล้วก็สุนก็ safe safe กันหน่อยนะฮะเวลายิง
เหรอ
กะกะเน้นหัวอย่างเดียวอะเวลายิงกันเน้นหัวอย่างเดียว
หัว เล่นหัว
หัวแม่โป้งไม่เอานะครับเอาหัว
แม่โป้ หัวแม่โป้ เฮ้ยนั่นโลฮัลโหล รอเล่นนะพี่
ทำไมยิงหัวหัวไม่แตกไม่เหมือนพีบีเลย
รอเล่น
headshot headshot อะ
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เราใจ
ใช่ใช่ใช่ โอ้โหถึงกับวิ่ง เฮ้ยผมลืมอะไรสักอย่างไว้เปล่าวะ เฮ้ยทำไมวิ่งนานจังวะ
ห้องคุณ
เครื่อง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 
ใจเย็นใจเย็น คนอยู่ในความสงบ
นี่ไงว่าแล้วลืมเปิดมึงมึงมึงมายืนแอคยืนแอคยิงแม่งเลย
อะไร
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวลอยให้โอ้ยไปทางไหนวะ นี่ไงล่ะ นั่นไข่นั่นไข่อะนี่วิ่งวิ่งแบบซุปเปอร์เกียนเอาแล้วไข่ล่อมันเข้าไปในนั้นวะ นี่วิ่งเข้ามาสด อ้าวแม่งเสือออกไปข้างนอกแล้ว กระสุนจะหมดแล้วเนี่ยปืนพก แม็กสุดท้ายแล้วครับ ดีมากได้กระสุนแล้วนี่เป็นไงเก่งไหมคัช ออกมาลอยเลยคัชโอ้ยพกยิงอัดหัวห้าหกนัดไม่ตายว่ะโดนตีรอบเดียวตายเลย <laughs> ตรงไว้ตรงไว้ตรงไว้เดี๋ยว ตีเองตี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  ตีตีตีมึงมึงแหกแหกนี่แหกแล้วเยี่ยม ได้กระสุนพอกินพอใช้แม็กหนึ่ง ตั้งแม็กหนึ่ง โอ้พ่อมันเกิดมานั่งพ่อมันเกิดมานั่ง ตีหัวแม่ง ตายตายมึงตายมึงตายมึงตายเยี่ยม
อันนี้รู้สึก
เหลือกี่นาทีเครื่องบ้า โอ้อีกหนึ่งนาทีกว่ากว่า นาทีกว่ากว่าเอง
แล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ย เสียงดังเลย
โอ้ชิว ไม่มั่นใจ เสียงอะไรแค่แค่แค่แถวนี้
มันจะเสร็จแล้ว ประมาณสองปีอ่ะสองปี
สองปีนี่โหใกล้จะเสร็จบ้าสองปี นี่คือใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย
โอ้ไม่ โอ้
มันจะปล่อยแก๊สแล้วอะตำรวจเฮียมันจะปล่อยแก๊สแล้วอะ เอาทันเดอร์ทันเดอร์ง่วงทันเดอร์
พอเขาเสื่อม
ทันเดอร์ทันเดอร์ ทันเดอร์โชว์ขาอ่อนเหรอเฮ้ยมึงอย่ามายิงกู
เยือนตรงนี้ เออ
วิ่ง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 แต่กูไม่วิ่งกู bug กู bug กูติด bug เสร็จแล้วเสร็จแล้วมาเลย
แล้วเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
วิ่งวิ่ง
เฮ้ยกระสุนกระสุนกระสุน
ไปก่อนแล้ว
มีอะไรอยู่ข้างในมีอะไรอยู่ข้างในเงินไหม
เอ๊ะ
มีอะไรกันไหม
แค่
มีอะไรกันเปล่ามีอะไรกันเปล่า เยี่ยมโอ้ยเพื่อนขายแหกโอ้เพิ่งเคยเห็น ไปเดียวไปเดียวไปเดียวขัดตัว ไปเดียวตัวใครตัวมันเลยเว้ยไปแล้ว เอาไม่ได้เร็วกระสุนนี่กันเนี่ย
เดี๋ยวว่างไอ้ห่า
เออเพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อนไป เยี่ยมอีกอันหนึ่งเสร็จไปไปไปโอ้ยยังอยู่ได้อีกเหรอเอาไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไปเร็วเร็วอย่าโลภอย่าโลภมีมีเหลือตั้งใบเองเนี่ย ไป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  รถอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ย
ตำรวจดีกว่า เหี้ย
เอาเอาเอาเดินมาเจอเดินมาเจอสวัสดีสวัสดี
ดีครับ
สวัสดีสวัสดี ตำรวจไทยตำรวจไทยตำรวจไทยไม่ขนาดนี้
อยาก
โอ้ อยู่ไหนวะเออไปเร็ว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  โอ้ย อย่ามาทะลึ่งกับกูเด้อโอ้ย sniper ยิงจากไหนวะ
ก็
เดี๋ยวจะว่าโชคดีไปวันนี้ยังไม่เจอนันชุด
เยี่ยม
กูเอา อี เอ็กซ์ พี ก่อนโอ้ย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 เอาไปเอาไปเอาไปไปเดี๋ยวจะวิ่งไปฝากเข้าไปเอาอีกอันหนึ่งด้วยฝากไว้ด้วย
ไปเลย
ถ้ากูตายไปเลยฟู สดปลาสดปลาโอ้สุดยอด
เยี่ยม
กูฝากเขามาเอาเงินกูหน้าเงินนี่กูร้อนกูร้อน กูร้อน
ยิงตัวยิงตัว
เฮ้ยกัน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 ทางออกกันทางออกไว้ โอ้ยชิวชิวอย่ามาแฝงตัวกับตำรวจเกียน
ยับ
อืม เฮ้ยจะรอดแล้วเว้ยเออจะได้ไงถุงแล้ว
โอ้ย ว้าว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดิเดินไปดิเดินไปดิ
ตามอยู่
ไปดิเร็ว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  เอาตังไปเอาตังไปเอาตังไปเดินมาเอาเดินมาเอายิงกันนะ กระสุนหมดว่ะอารมณ์เลยแอะแอะวิ่งไปวิ่งไปไม่ต้องสนใจข้า ใครช่วยกูเนี่ย
เอาเอาเอา
เยี่ยมไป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 กูไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว เป็นไงเก่าเกมถือว่าสุดยอดนะจุดดี
และช่วยดีครับ ไปเลยนะครับ ไปเลยนะครับ
เย่ไปเลยไปเอาล่วงเชี่ย จะเท่เกิดสึกล่วง
เยี่ยม
เยี่ยมโชคดีไปแล้วก็ต้องมาเอสเคปกันอีก
ครับ ไม่ดีไม่ดี
ได้กี่หมื่นวะเนี่ย
มันสามหมื่น เอ้ย
น้อยไป
สี่
สี่หมื่น สี่หมื่นแสนกว่า เยี่ยม
ก็เหมือนลืม
ถือว่าเยี่ยมมากซ้ายใส่ลายใส่ขวาลายซ้ายดี ซ้ายดีกว่า
เติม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  ขวา
โอ้โหหน้ากากสองอันเลยพระเจ้า
ลายเต็มเลย
เย้ยหน้ากากเยี่ยม
ลาย
โอ้โหอะไรเนี่ย ลายกากาศ
เอามาได้
เล่นด่านเดียวขึ้นเวลแปดเลยเหรอวะเนี่ย โคตรโคตรเร็วเลยยัดเค ด่านเดียวเวลแปด
แปดโอ้โห
ด่านเดียวนี่โอ้ยมีมีเชือกโอ้มีของปลดล็อกอุพระเจ้าเต็ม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 บันเด็ดเลย นี่กูมีเกาะสองอันแล้วเว้ย
เยี่ยม
มีตังอยู่แสนกว่า
เอ้ย
ซื้อของ
เยี่ยมโอเคครับ วันนี้ก็
ก็จบเพียงแค่นี้ดีกว่านะครับนะแล้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
จบแล้วไอ้เหี้ย